นายสุนทร รัตนากรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรได้พบปะร่วมพูดคุยกับอสมพร้อมกล่าวให้กำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่การมีจิตอาสาในด้านการบริการสาธารณสุขประจำหมู่บ้านและยังเชิญชวนอสมทุกคนร่วมกิจกรรมรวมพลังอสมที่จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ด้วยครับ วันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่หอประชุมสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอำเภอคลองขลุงและที่หอประชุมอำเภอไทรทองวัฒนาจังหวัดกำแพงเพชรนายสุนทร รัตนากรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรร่วมพบปะพูดคุยกับอสมในโครงการฝึกอบรมการพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ตามที่กระทรวงสาธารณสุขประกาศให้วันที่ ยี่สิบ มีนาคมของทุกปีเป็นวันอาสาสมัครสาธารณสุขแห่งชาติและกระทรวงสาธารณสุขมีนโยบายในการพัฒนาศักยภาพของอสมซึ่งมีบทบาทเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงด้านพฤติกรรมสุขภาพและมีครอบคลุมอยู่ในทุกหมู่บ้านทุกชุมชนให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างสอดคล้องกับสภาพปัญหาสาธารณสุขที่เปลี่ยนแปลงไป โดยในวันนี้สำนักงานสาธารณสุขในแต่ละอำเภอจึงได้จัดโครงการฝึกอบรมการพัฒนาศักยภาพของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านขึ้นเนื่องในวันอาสาสมัครสาธารณสุขแห่งชาติในวันนี้